เข้ากลางอย่างนี้อย่างนี้ เจ้าสาวเตะกลับลงเลยเตะกลับลงไปเตะไปเลย ให้ฟูลูก
เสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเจ้าสาวของเราในวันนี้ สวยไหมคะ เจ้าบ่าวของเราหล่อไหมคะ แสดงว่า FC เจ้าสาว เมื่อสักครู่แอบเห็นเจ้าสาวมีน้ำตาซึมเล็กๆน้อยๆทั้งคู่เองต้องบอกว่าผ่านทุกข์ผ่านสุขค่ะให้กำลังใจมาในทุกๆ part เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนระดับมัธยม เรียนระดับรั้วมหาวิทยาลัยก็ไม่เคยปล่อยมือกัน ยิ่งในวันที่ทำงานทั้งคู่ก็เป็นสายงานทางด้านคุณครูทั้งคู่ คอย support และเข้าใจในบทบาทหน้าที่ ต้องบอกว่าเขานะคะทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกัน นี่คือบุพเพสันนิวาสทำให้ทั้งคู่ได้มีโอกาสนะคะเป็นคู่รักในชาติภพนี้ และท่านแขกผู้มีเกียรติคะจะขออนุญาตแนะนำคู่บ่าวสาว ให้ทุกท่านได้มีโอกาสรู้จักไปพร้อมกัน เริ่มต้นแนะนำเจ้าสาวของเรากันก่อนค่ะ สำหรับเจ้าสาวในวันนี้ชื่อจริงว่า นางสาว พิมนิพา ตรีสุข ชื่อเล่น คุณรัฐ คุณรัฐเป็นบุตรคนที่หนึ่งในจำนวนพี่น้องสองคน ของทางคุณพ่อทัน ตรีสุข และคุณแม่ภานุพัฒน์ทองสุวรรณรัตน์ เจ้าสาวสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาไทย เพื่ออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ในปัจจุบันเจ้าสาวเป็นคุณครูสอนในระดับอนุบาล อยู่ที่โรงเรียนบริบูรณ์วิทยา เสียงปรบมือให้กับคุณครูคนเก่งด้วยค่ะ ลูกศิษย์คุณครูอยู่ตรงไหน ส่งเสียงมาหน่อยเร็ว ได้ยินเพื่อนครูด้วยนะลูกศิษย์แล้วหนึ่งมารู้จักนะคะทางเจ้าบ่าวของเรากันบ้าง หนุ่มที่โชคดี หนุ่มที่ทางเจ้าสาวเลือกแล้ว เจ้าบ่าวของเราชื่อจริงว่า นายเลิศศักดิ์เหมธานนท์ชื่อเล่นคุณก้อง คุณก้องเป็นบุตรคนที่ 8 ในจำนวนพี่น้อง 8 คน ของทางคุณพ่อประพันธ์ และคุณแม่พยอมเหมธานนท์เจ้าบ่าวสำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ในปัจจุบันเจ้าบ่าวเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ สังกัดโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ปรบมือให้กับทางเจ้าบ่าวด้วยค่ะ ลำดับต่อจากนี้ไปขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการดิฉันจะใคร่ขอเรียนเชิญทางท่านประธานในพิธี ให้เกียรติขึ้นมาคล้องพวงมาลัย พร้อมกล่าวอวยพร โอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการภักดีเหมธานนท์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ